สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับผมผู้พัน สัปเหร่อ ขอต้อนรับท่านผู้ฟัง เข้าสู่รายการบทความทางศีลธรรมและวัฒนธรรม ซึ่งเผยแผ่โดยกองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารเรือ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอเรื่อง ม่านใจ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ อาคารบ้านเรือนที่ปลูกสร้างอย่างสวยงามและมีราคาแพงนั้น มักจะมีส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้อย่างอยู่อย่างหนึ่งคือ ม่านประตูหรือหน้าต่าง เพราะมีประโยชน์หลายอย่าง หนึ่งในหลายอย่าง นั้นคือช่วยปิดบังสายตาจากบุคคลภายนอกให้มองไม่เห็น ทำให้มีความเป็นส่วนตัว สะดวกใจที่จะปฏิบัติภารกิจขณะใช้ชีวิตอยู่ภายในบ้าน ท่านผู้ฟังครับ ถ้าจะเปรียบชีวิตเป็นบ้านหลังหนึ่ง กิจกรรมที่เกิดขึ้น ภายในบ้าน คือชีวิตนี้มีมากมาย ทั้งเรื่องที่คิด จิตที่ทำคำที่พูด ซึ่งมีทั้งผิดและถูกทั้งดีและชั่ว ในส่วนที่ชั่วนั้น เมื่อยังละไม่ได้ ก็จำเป็นที่จะต้องควบคุมให้ได้ในระดับหนึ่ง คือเมื่อต้องปิดกั้นความไม่ดีไม่งามไม่ให้ปรากฏ หรือเป็นผลกระทบไปถึงผู้อื่น เครื่องมืออย่างหนึ่ง อันเหมาะสมที่จะใช้ปิดบังไม่ให้ผู้อื่นได้เห็นหรือได้รับผลกระทบจากพฤติกรรมฝ่ายชั่ว คือหลักธรรมที่เรียกว่าโสรจะ ได้แก่ความสงบเสงี่ยม รู้จักควบคุมอารมณ์ และกริยาอาการให้เป็นปกติ แม้จะมีสิ่งใดมากระทบ ก็รักษามารยาท และการแสดงออกที่ดีไว้ให้ได้ ไม่ขาดสติ บังคับตัวเองให้หนักแน่น ไม่เตลิดไปด้วยอำนาจของกิเลสที่คลุกกลุ่นอยู่ข้างใน ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นอกจากพระ อริยบุคคลชั้นสูงแล้ว ทุกคนยังมีกิเลส การปิดกั้นกิเลสไว้ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นเรื่องน่าทำ เปรียบเหมือนการสร้างบ้าน ถ้าติดม่านเข้าไปแล้ว ช่วยให้กิจกรรมต่างๆภายในบ้านสะดวกขึ้น ไม่สร้างความเดือดร้อนรำคาญสายตาของใครก็เป็นเรื่องดี บ้านคือชีวิต ก็เช่นกัน ถ้ามีม่านใจคือโสรจะ คอยปิดบังกั้นความไม่ดีที่อยู่ภายในใจเอาไว้แล้ว ก็จะเกิดประโยชน์สองอย่าง คือความดีกับตัวเอง ซึ่งเป็นคนอยู่ข้างใน และความปลอดภัยของคนที่อยู่ข้างนอกด้วย ผมผู้พันสัปเหร่ออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญได้กรุณาแชร์ให้กับคนที่ท่านรัก เพื่อเป็นธรรมทานต่อไปนะครับ สัพพทานัง ธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ